อะไรอีกคะคุณแม่
อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ U อะไรก็ไม่รู้
ถ้าเนื้อมันจะเป็นยังไง
UNI
โอเค
อ๋อเหรอ U N I เหรอ เออ U N I
วันนี้พาคุณแม่มาทาน
น้องแองจี้พาแม่มาทานน้ำดำอร่อยมาก
โอ้ยอืม
โอ้ทำไมซุกี้น้ำดำอร่อยอ่ะ
พี่บัวไหม
ได้เลยค่ะ
อ่ะ
อืม
ใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
ขอชิมนี้หน่อยปลาดิบนะคะเนี่ยพ่อไปยำแล้วแต่แม่ก็เอามาจิ้มกับนี่
อ่ะ ใส่ไปเลยพี่นะ เราจะได้แบบ เราจะได้
ขอโทษขออภัยในการ
ใช่
ย้ายกล้องไปย้ายกล้องมานะ
ขึ้นจมูกมากเลยอ่ะ
วาซาบิใช่ไหม
หนูเปิดแฟลชด้วยเหรอลูก
ไม่มัน
หน้านั่นเที่ยงอ่ะ
ไม่ใช่มันเวลามันเป็นมันไอโฟนมัน
จะกลับ
ขี้เกียจปิด
มันพาแม่แบบนี้
ไม่มันจะทำให้หน้ามันสวยไง มันมืด
ว่าแม่
ว่าแม่เราทุบเลย ทุบหลังเลย
ก็เปิดแฟลชอะไรอะไฟเฟยเต็มไปหมด
ก็ ก็มันเป็นแบบนี้ของมันอ่ะ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
พาไปตึกสกุลไทยมารถก็ติดติดกว่าจะหนีมาได้
เออ ยังมามีหน้ามาว่าแม่
สามชั้นจ้าคนละอันจ้า
ทำไมเลิศอย่างเงี้ย
จริงๆก็แม่ก็เปิดแฟลชแล้วหน้า
ให้พี่โบด้วยจ้ะ
โอ้ยหน้าสวยค่ะ
ไม่มีใครรอดสักคน
เดี๋ยวนั้นอีกสองอันไปเลย
เธอหน้าสวย
เอาคนละอันแล้วกัน
หน้าเธอเล็กค่ะ
สันคอหมูจ้า
เธอต้องดูแลแม่ด้วยนะ
เรื่อง
เปิดแฟลชไง
ไม่ต้องมาดูแลหรอกฉันเหนื่อยมากกับ
ก็แม่ เออไม่เห็นเป็นไรเลย
เด็ก
สันคอหมูจ้า
UNI มาทานกันได้นะคะ เดินนาย
ๆ วางไว้เลยค่ะ
เดินนายค่ะ
จริงเนาะแม่ออสน่ารัก
ต่อ ต่ออีกแล้ว จะต่ออีกแล้วแม่ จัดการอีคนคนเนี้ย
ทีอย่างนี้หาว่าฉันเงียบ
อืม แม่ทานน้ำอะไรคะ
น้ำตะไคร้ค่ะ อร่อยมาก
อืม
U N I U N
พี่โบคะสันคอค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ต้องสวกเลย
ให้สุกก่อนเดี๋ยวจะเป็นหูดับ
แค่นี้ก็ได้แล้ว
สี่ร้อยเก้าแปดก็ตีไว้ห้าร้อยอะค่ะ
อืม เป็นบุฟเฟ่ต์คนละห้าร้อย
บุฟเฟ่ก็ตีไว้ห้าร้อยก็นั่งเรื่อยๆ
อืม
หลับนอนที่นี่ไปเลย
ห้าชั่วโมงเองนะคะ
ใช่แม่ไม่รีบนะ
กำจัดเวลาปะรีบไหม
หุยวาซาบิขึ้นจมูกมากเลยพี่ติ๊กที่เนี่ย
อุ๊ย น่ารักมากเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดี
ประทับไหม
ประทับจิตประทับใจใครก็รัก
เออ
นี่จ้า อันนี้คนละสองชิ้นเอาไปเลย
บัวถ่ายสิบัวมันมาถ่ายแบบทำไม
ไหนคะไหนคะใคร
มันสวย
นาทีคะ
ซีฟู้ดเหรอวางไว้ก่อนค่ะ
ฉันปิดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ ยังไม่รีบลง
แล้วในหน้าแม่ออสเหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เอาสวยไหมอืม
นี่ดูนี่
อ้าวแกหน่อยโบ
อย่ามา
มันน่ารักตรงหม้อใครหม้อมันเนอะ
อย่ามาแต่ง
แม่ออสอ่ะ
อย่ามาแต่ง
สงสารเขาทำไม
อืม นี่นะคะ เป็น เห็นไหมสีสวยเลยไหมต้องปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
เนื้อนี่เราลองจิ้มนะคะ ว่าเรากินกับน้ำน้ำยำกับ
ไม่เล่นด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ได้ด้วยเงินค่ะ จบ
จริงไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
ปัญหาจะแก้ได้ด้วยเงินเท่านั้น
สองอันเนาะ
everything ค่ะ
มีน้ำจิ้มหลายอย่างนะ แต่ว่าโบวี่ชอบซีฟู้ด
ถ้าพี่ดีอ่ะถ้าพี่ดีเราทำเหมือน
อือหือ
ที่ว่าไง
เขาเอื้อมแหละ
ชีสยืดมากเลยทุกคน
ไอเนี่ยแซ่บจมูกมาก
เป็นไง ไอ้นั่นใช่ไหม
อืม
วาซาบิใช่ไหม
วาซาบิแซ่บ
เอาไว้ที่ของตก
อืม
เอาไหมที่สั่งให้เขา
ไม่ต้องแม่กินคนเดียวนะดิกินคนเดียวได้
ได้ ลวกไอ้ไอ้มันสุกไงแม่
ใช่
วาซาบิ
ข้างล่างก็กดได้เลยนะ
เอาไว้คีบของตกไง ไม่ใช่หรอก หนูมองว่า
ตกใจมากเลยนะจะแกจะมาอยู่ยังไง
โอเคนะคะ
ซิตี้
เดี๋ยวคลิปนี้ขอให้แม่กินยาวๆนะคะ
ไทยเลยเวลาไปมาใครเขาอยาก.